ไปไหนไปลูก
กลับมาถึงทุ่งลุยลาย
ว่างมากๆเลยจ้ะแม่คอย
ไอ้ขุน มึงบอกความจริงนะกูไม่กล้าพูดหรอกนะ
ยังไม่ต้องปิดบังแล้ว บอกไปเลยดีกว่านะ
เออแกรู้เร็วดีแกรู้ช้าเว้ย
แม่คอย
ป่า
สวัสดีครับ
อ้าวพ่อคุณ
ผมกลับมาแล้ว
ไปจ้ะลูกกลับมาแล้วไหนน้ำค้างมาลูก
เออ
น้ำค้างน้ำค้างไม่ได้มาด้วยเหรอลูก
แม่คอย แม่คอยทำใจเย็นไว้นะ เออ ไข่ขุนเนี่ยไปเจอน้ำค้างที่กรุงเทพนะแม่คอย จริงๆ แต่ฉันบอกว่า
เป็นยังไงบ้างลูก
ตอนนี้แม่คอยไม่สบายหนักเลยอยากจะให้น้ำค้างกลับมาดูแล
จ้ะ
แต่ น้ำค้างมันบอกว่า แม่คอยจะตายโหงตายห่าก็ช่างเถอะมันไม่มีแม่ครับ
น้ำค้างมันพูดแบบนี้
ท่านผู้ชมครับ
จริงๆครับ
แม่คล้อยได้ยินคำพูดจากปากของ
เจ้าจะปิดบังไปถึงไหนนะสมควร
สร้างความเสียใจให้กับผู้แม่ ว่าความฝันเอาไว้เยอะว่ายามใดน้ำค้างมีผัวรวยน้ำค้างจะไม่ทิ้งผู้แม่เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรติดตามชมกันต่อครับ
รู้หรือเปล่า ป้ารอหลายวัน จะเป็นเดือนหรือจะเป็นปี ป้าก็รอน้ำค้างมันได้ แต่น้ำค้างมันไม่รักป้าเลย มันบอกว่ามันมีผัวลูก จะเอาป้าไปอยู่ด้วย แต่มันบอกว่ามันไม่มีแม่ชื่อว่ายายคอย แช่งแช่งตายหาตายโหง พ่อขุน ป้าขอบใจมากนะ แต่ว่าป้าจะไม่เชื่อว่าน้ำค้างมันพูดแบบนี้ ป้ารักน้ำค้าง ไอ้ค้างลูกแม่ ไม่รู้มันมาอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวสมควรป้าได้ยินแล้วป้าได้ยินเสียงน้ำค้างมาลูก
ดูครับ
น้ำค้างมา
นี่แหละหัวอกของผู้แม่
น้ำค้างลูก
แม่คอย
น้ำค้าง น้ำน้ำค้างมาแล้วใช่ไหมลูก
รอความหวัง
อะไรวะ
คิดว่าน้ำค้างจะกลับมา
น้ำค้างลูก กลับมาหาแม่ น้ำค้าง
ตอนนี้แม่คอยพิษไข้เริ่มสะแยง
ไม่มีไม่คอย
แม่คอย
ไม่คอย
แม่คอย ถึงกับ
ไม่คอย
สิ้นใจตาย
ไม่คอย
ไปต่อหน้าต่อตาของทุกคน ด้วยพิษไข้ที่กำเริบ
เฮ้ยไม่คอย
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรติดตามชมครับกราบขอบคุณที่รับไปและเกียรติเคารพที่น่าประดับเกียรติเป็นแรงเชียร์แรงใจทีมงานการแสดง
ไม่คอย
ชมต่อครับ
เฮ้ยยายคอย
พระคุณแม่
เป็นห่วงแม่
ไม่คอย
รู้สึกไม่ค่อยดี แต่ข้ามั่นใจแล้วว่าแม่ต้องหายโกรธข้าม แต่ถึงแม่จะไม่หายโกรธ แต่ลูกชายคนนี้ก็ไม่เคยคิดจะโกรธแม่เพียงนิดเดียว
ไม่คอย
ไม่รู้ว่าป่านนี้แม่จะเป็นยังไงบ้าง
พี่ครับ สวัสดีครับพี่
เออไหว้พระเถอะน้องแล้วนี่มาทำอะไรที่บ้านพี่เนี่ยฮะ
เออคืออย่าอย่าสนใจเลยพี่
เออ
คือตอนนี้แม่คอยก็รอพี่อยู่
พี่คิดถึงแม่เหลือเกินเราค่อยคุยกันนะพี่หาแม่พี่ก่อนโอ้โหนี่มากันเต็มเลยเหรอเนี่ย
ครับพี่
พี่ครับ
เออ
พี่ครับสวัสดีพี่
สวัสดี
สวัสดีจ้ะพี่
แม่ ข้ามกลับมาแล้วแม่ แม่ แม่คอย ไม่ไม่จริงใช่ไหมเนี่ยแม่
ท่านผู้ชมครับ
แม่
เจ้าขามเรียกแม่จนสุดเสียงแต่ไม่มีเสียงตอบรับจากผู้เป็นแม่
แม่ ไม่จริงหรอแม่
คอยเขาตายแล้วพี่
แม่ยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย
เจ้าขามรู้ได้ทันทีว่าผู้เป็นแม่ขาดใจตาย
ไอ้ครับ แม่ก็ยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย
แม่คอยตายแล้วครับพี่
แม่ แม่ตื่นขึ้นมาดิแม่ ครับกลับมาแล้วแม่ แม่คอยแม่ครับแม่
เนี่ยยัง
แม่
เพิ่งขาดใจเมื่อกี้นี่เองพี่
พูดจริงใช่ไหมแม่
พี่มาช้าไปนิดเดียวเองอะ
ข้ากลับมาหาแม่แล้วนะแม่ แม่จ๋า แม่ แม่จ๋า แม่มา รารับ ดับสูญ สิ้นบุญแม่ ไป ลูกสุดอะไร จนเหลือรำพัน แม่ จากไปแล้ว จากไป จนทั่วนิรันดร์ขอให้ดวง วิญญาณ แม่นั้น สู่ดาวดึง แม่ เหนื่อยไม่รา มาทั้งชีวิต คิดถึงคุณแม่ ลำบากยากแท้ แม่ไม่ คำหนึ่ง สิ้น บุญพอแล้วเหมือนดังพอแก้ว ลมตึง ลูกขาด ที่พึ่ง เสมือนดังเรือขาดพาย หลับเถิดนา แม่จ๋าหลับให้ เป็นสุข ไม่ต้องห่วงลูก แม จงรับให้สบาย ลำบากมาพอ และนอ ตั้งแต่พ่อตาย เลี้ยงลูกทั้งหญิงและชาย เติบโต มาจนป่านนี้ ลูกขอกราบลง ที่ตรง เท้าแม่ ผู้ มีแต่ให้ พระคุณยิ่งใหญ่ เหนือปัทภี ขอ อธิษฐาน หากแม้ ว่าบุญลูกมี กี่หมื่นกี่แสนล้านปี เกิดอีกที ขอ เป็นลูกแม่ ไม่คอย
ท่านผู้ชมครับ
แม่
สาร